ได้แล้วหนึ่งตัว ปลาตัวปลาตัวปลาตัวเอาแล้ว ก็สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสหายตกปลา Family นะครับวันนี้เราพาเพื่อนๆมาตกบ่อเหมาวันนะครับเฉพาะกิจ บ่อตกปลาเชียงใหม่ฟิชชิ่งนะครับจะเป็นแมตช์นี้จะเป็นเปิดบ่อกลางนะครับบ่อที่เคยเปิด ตกเล่นนะครับ ไม่เคยเอาปลาออกนะครับก็เป็นปลาซ้อมนี่แหละแล้วก็เปิดเหมาวันนะครับโดยนาเต้ยนะครับ นาเต้ยยังอยู่ดีนะครับใครที่คิดถึงนะครับนี่ยังอยู่ดีนะยังมาตายด้วยนะครับ
มีมาตายด้วยอ่ะ
<laughs> ใครที่แจ้งไว้นะครับ ยัง <laughs> อยู่ดีนะครับวันนี้ก็เป็นแมตช์เอ่อแมตช์พิเศษนะครับบัตรสามร้อยห้าสิบบาท กี่สายก็เปิดนะครับไม่จับล็อกมาจับจองที่ได้ตอนหกโมงนะครับเราก็มาหกโมงนะครับเรามานั่งตรงนี้นะ บ่อหลังนี่ก็เป็นบ่อสวายนะครับบ่อเปิดแข่งเปิดตกเล่นนะครับได้เลย เปิดวันละร้อย สำหรับบ่อนี้นะครับก็วันละห้าสิบบาท นะครับห้าสิบบาทห้ามเอาปลาออกนะครับก็เป็นการซ้อมมือ ปลาก็ลงเรื่อยๆนะครับปลานิลปลาใน ถ้าเป็นส่วนใหญ่ปลายี่สกเป็นปลาเป็นจพันนะครับวันนี้ห้ามห้ามปลาก็ให้ได้ห้ามปลาคาบ
ปลาคาบสองตัว
ปลาคาบมีสองตัวครับนอกนั้นออกได้หมดนะครับแต่บอกไว้เลยว่าสวายเยอะนะครับ เขาตกนี่แล้วเขาแอบมาปล่อยนี่นะครับโอ้โหตรงเมะหัก
อีกเลยไหมอ่ะ
<laughs>
อีกเลยไหมอ่ะ
นี่นะครับก็ วันนี้นะครับก็เป็นการเปิดแมตช์พิเศษนะครับแมตช์พิเศษมันจะเป็นยังไงเราก็ยังไม่รู้นะครับสำหรับแมตช์นี้นะ อ่า ก็ นี่ครับ หลักๆก็เป็นอาหารแยบนะครับแล้วก็ใส่ขนมปังครับ เราก็คงจะตกขนมปังกันละ ตกระยะสองเจ็ดก่อนนะครับออกสองเจ็ดก่อนหยอดเอาตกใกล้ๆก่อนนะครับดูปลานิลก่อน เพราะว่าตอนที่มาแข่งสวายเนี่ยมีคนมาตกเล่นก็กินนะครับกิน
เอ๊ะฮะเต้ย
กินทั้งวัน ปลานิลนะครับไซส์สวยแต่ตกขนมปังนะใช้ชิ้นขนมปังตก
เดี๋ยวจริงมีจอมอะไร
ก็ถือว่าถือว่าสนุกแต่วันนี้คนเยอะนะครับมันจะเป็นยังไงไม่รู้นะครับส่วนมากคนเยอะมันจะไม่ค่อยกินมันจะออกห้าสี่นะบ่อนี้นะ ห้าสี่กินดีนะ แต่นาเต้ยเอาปลามาปล่อยนะครับปลาตะเพียนปลาอะไรไม่รู้มาปล่อยนะครับทำให้มัน ปลามันเยอะนะครับถือว่าเป็นปลาเล็กเยอะนะแล้วก็ตามนั้นนะครับเราจะตกสองเจ็ดก่อนปะเดี๋ยวตั้งของแป๊บหนึ่งนะครับเรานั่งมุมนี้นะ นี่นะครับ บรรยากาศนะตกบ่อหลังเล่นไปก่อนนะครับ วันนี้ถ้าเกินห้าตัวถือว่ารอดนะครับรอดวันนี้ตั้งเป้าไม่เยอะนะครับ ไปตามชมกัน โอเคนะครับตอนนี้เราก็ตั้งของนะครับ เบ็ดที่เราใช้เราใช้ สองจุดเจ็ด นะครับวันนี้ก็ใช้อุดะนะครับ สองจุดเจ็ด ก่อน แล้วก็สายที่เราใช้ก็เบอร์ สองจุดศูนย์ นะครับซูฟิกเหมือนเดิมมั่นใจแล้วก็ใช้ซูฟิกนะครับมีขายทั่วไปนะครับที่ผมก็มี ผมก็นำมาขายนะแต่ทั่วไปก็มีขาย
ปั่นกำเดียวบ่ได้ได้สิ
ตามท้องตลาดทั่วไปนะครับไม่ต้องกังวลนะครับตัวนี้ สองจุดศูนย์ พอ
ห้านาทีมันถึงอ่ะ
บ่อนี้มันมีปลารวมนะครับ
กำสลิดมันจะแตกนะบดมันจะแตกแต่แตกรัวๆเลยนะ
จริงๆเขาใช้สามจุดศูนย์ ก็ได้แต่เราเล่นสั้นก่อนนะครับ
เดี๋ยวเมียเมียไอ้ต้นมาถามแล้ว เว็บอะไรล่ะ
ก็ ตกเป็นแบบ balance นะครับ balance แตะ เกี่ยวขนมปัง นี่จะตกขนมปังนะครับ ขนมปังก่อนนะครับ โพสผมโพสบ่นในเฟซบ่อยๆนะครับปามปามปามนะครับก็ขอบคุณนะโลดนะครับ จัดชุดใหญ่มาให้นะครับนี่เอาไว้ใช้นะรีแมปนะครับรีแมป จะรอดปามไม่รอดปามไม่รู้ครับมีหลายอย่างนะครับจัดชุดใหญ่มาให้เลยเนี่ยหัวมันแกะหัวมันกุ้งอะไรก็ไม่รู้ครับเนี่ย หัวมันกุ้งครับ แล้วก็อันนี้อะไรอะ ผงโปรตีนสูงรวมหัวปลาผสมหัวอาหารนะครับเนี่ย ขอบคุณนะโลดนะครับ ก็เอามาห้อยไว้หน้าบ้านให้นะครับบ้านใกล้ๆกัน เดี๋ยวไปใช้เดี๋ยวไปใช้ แต่วันนี้ใช้ขนมปังก่อนนะครับสายๆอะไรได้ใช้อาหารนะครับตกห้าสี่ แต่ตอนเช้าก็ตกสั้นไว้ก่อน นะครับ ก็ตั้งเป็นแบบ balance
ปันห้าปะ
นี่ก็เป็นแบบ balance เบาๆตามชมตามชมตามชม ไปดูกันผมจะตกยังไงนะครับ เรื่อยๆตามไปตามชมตามชม นะครับทุ่นที่เราใช้นะครับทำมานะครับ ทุ่นที่เราใช้นะครับเนี่ย ตัวนี้เราก็ทำมาสำหรับบ่อแข่งนะครับนี่ตัวไร้สารนะครับตัวไร้สาร เป็นตัวไร้สารนะเพื่อนวันนั้นใช้ตัวไหนนะจำไม่ได้วันนั้นเอาตัวไหนมาใช้ตัวนี้ นี่ครับตัวไร้สารตัวเล็ก เนี่ยตัวนี้ตัวเล็กสุดนะครับไร้สาร สำหรับตกไร้สารนะครับ เอาไว้ดูตามชมให้ body เล็ก วันนั้นตกไร้สารนะครับสำหรับงานแข่งวันนั้นวันนั้นผมใช้นะครับ ก็อาการทุ่นก็ มุดหายมุดหายนะครับ เพราะเราใช้ตัวเบ็ดเล็กก็ต้องเกี่ยวปากไว้ก่อนนะครับวันนี้ก็ ตกขนมปังนะครับก็ใช้ตัวเบ็ดเล็กเดี๋ยวดูกัน เราจะเกี่ยวชิ้นเล่นนะครับ เราจะเกี่ยวชิ้นแต่ไม่รู้ว่าจะเกี่ยวได้หรือเปล่านะครับก็มีขนมปัง ขนมปังนะครับวันนี้จะใช้ขนมปังก่อนนะครับขนมปังขนมปัง
กินกันเต้กันกินกัน อ๋อ
ใช้ขนมปัง
เมาเขาเนี่ยปืนไม้เออปืนป้านะ เฮ้ เฮ้ที่บอกอ่ะ
นิสัยมึงอะ
เกียรติเกียรติเกียรติเจ้าของบอหน่อย
ลักใส่เหยื่อเออไหลออกบ่อน่ะ
เออเกียรติเกียรติเจ้าของบอหน่อย
เก็บเงินนะครับเก็บเงินนะครับ
ไม่ใช่ ใช่ฮะมันลอยมาอยากกินพอเนอร์ขอไอ้วักหนึ่ง
อืม
เต็มคนนี้
เก็บตังค์ดิ ฟังเก็บไปไหนอ่ะอย่ายิงอ่ะ
เต็มนี่วักกิ่งกิ่งแห้งมันลอยมาตี
เก็บตังค์ดิ
ตอน
ปูนอะไรนะ
หกร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบอ่ะ
ใช่
โอ้สามร้อยนี่ว่ะ
วันนั้นอ่ะไอ้ออกผมก็ออก เอาผมก็ออก
โอเคนะครับเราจะตกขนมปังก่อนนะครับมาเตยก็มาเก็บตังค์แล้วโอ้ยยังตังอย่างเก็บตังค์เลยไปรับแล้วไอ้เตยนะ
อยู่เรา อ่ะเฮ้ย
มันฟังขนาดละ
กลับมาละ
มันฟังเก็บตังค์ขนาดละ
เก็บแล้วไม่ไปรับละ
มันจะไปรับแล้ว
หาสุหาลูก
สุเขาจะแย่อย่างกับเรื่องสุสุเขาเด้อ
สุหาลูกเจ้าว่ะ
ใครจะย้ายไปบ่อนไหนก็ได้ว่ะเจ้าของไม่อยู่แล้ว
เอาลุงเอ็ด เฮ้ยเอาลุงเอ็ดเอาไป
ทอนหกร้อยห้าสิบ
มากินข้าวนะทุกคนครับกินข้าว
เอาใจให้มันครบครบใจให้มันครบครบ
เบื้องก่อนเบื้องใจเถอะ
ทอนหกร้อยห้าสิบมา
แอะก่อน ไป
มาทอนหกร้อยก็ได้มา เออทอนทอนเจ็ดร้อยกันมา
ในบัญชีวะ
มีมีเหรียญย่อยอยู่มาทอนเจ็ดร้อยทอนเจ็ดร้อย
เขาใจอาหารเช็คอันอันนี้ทุ่นได้ก่อนโอ้ฮะพอร้อยนะ
โอเคนะครับตอนนี้ก็ดูบรรยากาศครับ
ตัวไหนที่ผมบอกเมื่อกี้อ่ะ
ดูบรรยากาศนะครับวักกะอืม
ตัวไหนกันที่ผมบอกเมื่อกี้อ่ะ
นี่นะครับบรรยากาศ
วักเอา
บรรยากาศโดยรวมนะ โอเคเดี๋ยวรอ รอเวลากันครับรอเวลากันตอนนี้ก็ตั้งของไปที่เรียบร้อยนะครับ เอากลับปะ ฟันทุกเรื่องนะ
เอากาวกะห้ารับแล้วนะ แต่ก็จะรับแล้วนะ
โอ้ตังกระจายละ
จ่ายสตางค์แล้วอู้อี้น่ะ
นี่ตังมาเลย
ไอ้ยังบอกโอ้ก่อน
เออ
อุตส่าห์มาห้องโลกมาว่าอยู่เลยกันยาวยัง
ก็มอบอกว่าตีสี่อันเกิงฟ้าก่อนนี่ทำเป็นเนอะ ลอย
โอ้พูดหาย
โอ้โห
เออหายกับเมาเงื้อเหลียวพอเมาเงื้อเหลียวพอพูดเปิ้ลพูดตัวเก่าหายตลอดเบ้ย
มอง
กับเบ้ยหายกับเมาพอพูดเปิ้ลพูดตัวเก่าก็หายเฮ้ย
อ่าเลย
มันขยิบขยิบตะกี้ไหน
เลย
ที่กระต่ายกับเมาเงื้อยังพูดหายกับ
เล่นตอนเปิด
ยิบขยิบขยิบขยิบเหลียวพอวันเหลียวพอพี่โหทุนหาย
เอาหน่อยเดียว
เนี่ยเนี่ยเนี่ยไอ้เต้ดูอ่ะ
ไอ้ลอง นี่นะ
มืดๆหันกล้องมาทางนี้เลยน้อง
เห็นเลย
มาต้องห่วงผมมาต้องห่วงผมโอ้ยวักอยู่
โอ้ โอ้ยวัก
เต็มปากครับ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 
วักเก่งเว้ย
ตายละ
เต็มปากครับเต็มปากครับมันมันหวั่นมาได้
สเตล
ใส่ที่ขี้หน้า
เออเต็ม
สเตล
มันยาว
ปากเนี่ยเต็มปากมันหวั่นมาได้เนี่ยฮะ
ที่หน้ายาว
อ่าตัวแรกนะครับ เฮ้แตกแล้ว รอดตายก็แล้ว
สเตล
ของดีก็ตึงแม่มันลุนต่ะ
ลูกได้ก็ดีแล้วกันพี่
ก่อนนึกว่าไปบอกครูแพทย์
แม่พุทธนะครับ ตัวสำรอง อร่อยไม่ใช่อร่อยนะ
แหมได้ตวงแล้ว กินบ้า
ถึงพี่เนี่ยนะลองเลยมาพี่
เออเนี่ยกามึงกระจอมสวายไป ชอบอยู่แล้วอ่ะ
ใช่ได้หรอ
ดีไซเนอร์ ให้โล เนี่ยนี่
เนี่ย
ตะเพียนครับใสสวย เนี่ยนี่ไอ้กาบโลนแล้วกูกูควิดมาโดนเนี่ย
นี่นะที่
นี่นะ
สองแต้มละบะ
ปากก็ไปช่วงนึงจังวะ
นี่ไงมาแล้วเจอแล้ว
เจออย่าง
ปลาตะเพียน <laughs> มาแล้วเหมือนกัน ปลาตะเพียนนี่เอาอยู่
อากาศใช้งานอยู่
ทั้งงอหมดไม้บอมากันได้เนอะ
ว้าย เบิร์กาถ้ามีเกิดขึ้นในเอาเงียบหมดลงฮะ
ทั้งงอหมดไม้บอเลยครับ
นี่จะงอมอยู่กันนะ ถ้านี่มีงอมเนี่ยบอกกัน อ่าตกมาได้สักหนึ่งชั่วโมงนะครับได้ปลานิลหนึ่งตัวนะ ปลาตะเพียนหนึ่งตัวนะครับ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ ปลาหลิมออกไหนนะ
สำหรับบอลนี่
ก็ ปลามันเป็นปลาเบญจพรรณนะเพื่อนๆปลามันมีหลากหลายนะครับเขาก็ตกลอยขนมปังนะครับได้ปลายี่สกนะครับ ยี่สกแล้วก็ตะเพียนนะ หลากหลายมากนะปลาเบญจพรรณ เราก็ตกระยะสองเจ็ดกะจะมาเอาปลานิลนะครับตกหนกขนมปังชิ้นก็จมหลายทีเหมือนจะโดนตะเพียนนะครับได้ปลานิลมาตัวหนึ่งตะเพียนมาตัวหนึ่ง หันไปหันมาทุ่นหายนะครับวัดไม่โดน ก็ มีคนลอยนะครับลอย ลอยสามหกลอยสี่ห้านะครับแล้วก็ลงหน้าดินสี่ห้าก็ได้ยี่สกใหญ่ ยี่สกใหญ่ค่อนข้างจะเยอะครับ ปลานิลก็กินอยู่ครับสามหกสี่ห้าก็กินนะ กินทั้งอาหารทั้งขนมปังเลยเพื่อนๆแต่ผมลงขนมปังเป็นหลักเลยนะครับ กะว่าเล่นออกไกลๆนะก็น่าจะมีตัวนะครับเป็นยี่สกเป็นอะไรนะครับโอกาสโดนตัวสูง บอกไว้เลยตอนนี้ก็ออกห้าสี่นะครับตกเป็นแบบ balance แตะเหมือนเดิม ปลาใหญ่มันอยู่กลางนู่นนะครับ ปลานิลก็ออกไปอยู่กลางนู่นละ ตกริมๆนะครับเมื่อเช้าตกริมๆสองเจ็ด หนึ่งแปดผมก็ลงสองเจ็ดก็ลงครับก็มีอาการนะครับ แต่มันปลาตะเพียนเล็กมันเยอะนะเพื่อนไซส์ใหญ่ก็มีนะครับเป็นฝ่ามือก็มี แต่ไซส์สามสี่นิ้วก็เยอะนะครับเห็นตกลอยก็ได้กันครับยี่สกเล็กก็เยอะยี่สกใหญ่ก็มีไซส์สองโล ก็ได้กันปะปลายนาเอสนะครับนาเอสเอสุที่ไปด้วยกันนะนั่งอยู่ข้างในนะได้ยี่สกใหญ่นะครับ ไซส์ประมาณสองโลน่าจะได้นะ ไม่รู้อะตอนนี้ผมลงอ่ะ ขนมปังห้าสี่นะโอกาสโดนตัวใหญ่น่าจะมีนะครับเดี๋ยวดูกัน ว่าจะโดนตัวอะไรหรือเปล่านะ ที่ก็ตามชมกันต่อนะครับ เดี๋ยวจะโดนตัวอะไรหรือเปล่ามาตามชมกัน ตก ห้าจุดสี่ นะครับ ตอนนี้เราออก ห้าจุดสี่ นะครับ ห้าจุดสี่ ก็ตกเป็นแบบ balance แตะละ ลงหน้าดินก็มีอาการนะครับแต่มัน ลงไม่ตายไปทีหนึ่ง มันมีอาการแต่มันเบาอ่ะยึกหายยึกหายนะครับแล้วก็ลองลง balance เบาดูเพราะว่าปลาที่นี่ก็ค่อนข้างจะเคี่ยวอ่ะ เป็นปลานิลนะครับเคยโดนเบ็ดบ่อยแต่เม็ดเต็มทุ่นเลยครับเม็ดเต็มข้างล่างเลยลงขนมปังเลย ส่วนคนลอยก็ยังได้อยู่ครับตะเพียนกับยี่สก ส่วนลงหน้าดินก็ ลงแตะพื้นก็จะเป็นหลายๆอย่างรวมๆกันนะครับ ตรงข้ามเราอีหลงนะครับนักตกปลาชาวจีนนะครับก็ได้ปลานิลห้าหกตัวแล้วก็ตกหน้าดิน แต่แกไปตกอาหารนะครับ ออกระยะน่าจะ สามจุดหก มันก็กินทุกระยะนะครับบ่อนี้แต่มันก็ออกจากเคี้ยวๆหน่อย โอเคก็ตามชมกันต่อนะครับตอนนี้เราออกห้าสี่กันยาวๆละตกขนมปังล้วนๆเลยครับวันนี้ ยังมีใจจะลงอาหารอยู่นะเดี๋ยวดูอีกทีนึงเดี๋ยวผสมอาหารแป๊บ แต่ขนมปังก็โอเคนะครับว่า ดูอีกทีนึง มีใจครับมีใจโอเคครับตามชมกันต่อ นี่นี่อันนี้ก็ชิวเสาชิวเสาอยู่ข้างหูยังไม่แตกนะครับข้างข้างข้างผมนะ ตอนนี้ปลาไม่กินนะครับทานข้าวกันดีกว่าครับที่นี่ก็ เรารู้กันอยู่นะครับมาที่นี่หนึ่งกะเพรา ไข่เยี่ยวม้านะครับ ห้าสิบบาทราคามิตรภาพมากนะครับแล้วก็อร่อยนะครับ หลายๆอย่างกับข้าวที่ทำอร่อยมากนะครับที่นี่บอกไว้เลยว่าทำกับข้าวอร่อย
เชฟโรงแรมนี้
โรงแรมเนี่ยอยู่นี่มาเป็นปีปีแล้ว
ผมมันเชฟโรงแรมเก่าอ่ะ
โอเคนะครับ ก็ทานข้าวกันดีกว่า โอเคนะครับสำหรับ เดี๋ยวจบได้จบละได้จบละได้จบละมันจะกี่ข้าวจมเลยกัน
ไปแล้วโอ้โหเหมือนใจด้วย
ใช่ จบให้แซ่บว่ะลากว่ะโอเคนะครับ มันก็ยึกยึกยึกนี่นี่นี่ โอ้ตอนนี้กลายเป็นผู้ประสบภัยเฉยนะครับลมแรงมากนะครับ ตกปลาแทบจะไม่รู้เรื่องนะครับ ตอนนี้ก็ไม่กินนะครับไม่กินเป็นตะเพียนนะครับซะส่วนใหญ่เลยของเราก็ไม่ได้กินเลย ได้ตะเพียนเพิ่มตัวสองตัวนะครับ เล็กไม่ใหญ่ ปลาใหญ่ไม่ขึ้นเลย ฮ่าเหนื่อยเหลือเกินวันนี้ โดนอีกแล้วนะครับวันนี้
เหนื่อยเหลือเกิน
ตามดมกันต่อไป อ่าตอนนี้ปลาไม่กินครับเดินดูบรรยากาศดีกว่าครับนี่ เดินดูบรรยากาศดีกว่านะครับ
ไล่จนหน้าสาย
นี่ครับโมงเด็ดนะครับนารุดนะครับ
ครับ
เยอะเอาเยอะเอาครับ
เยอะเอาเยอะเอาได้ปลาตั้งแต่
เล็กๆเอาใหญ่ๆไม่ โซนนี้ครับโซนนี้ก็กินนะครับ นี่กระชัง กระชังแช่หมดแล้ว
ลูกพี่มีสิบห้า
ปลาป้อบดิน
ห้าปอนด์กว่า
สี่ปอนด์อ่ะอ๋อ
โอ้โห ยืดยืดเนี่ยตกลงอ่ะ
ว่าแบบสายมีในพวกในรถผมอ่ะในกล่องสบายอ่ะ
เฮ้ยจำไปสองการเว้ย
เออไหน
ไป
มีสิบก็จอมสิบกันนะกะ
นะพี่ไปซุปสบายมันม่วนนะ
อืมอ่ามันจำเล่น จำได้ก็กินนั่นน่ะ
เออไปแล้วอย่าไปลงขันอ่ะ
เนี่ย
นั่นแหละไส้เดือนเลยไปคุ้มนั่นเลยจ้ะ
ไอ้นายมา
อืม โอ้ย
อ้อยโอ้ย ใช่ไหมเนี่ย ไปอ่ะ
กินข้าวกับไอ้ไอ้ยะข้าว
เพียน
จานอ่ะ
แน่นอนค่ะ
ข้าวอัน ข้าวไอ้ต้มเลือดทำถ้วยอ่ะ
เนี่ย
ฟังรู้
ถ้วยรับล่ะ
เขา
ไอ้โฟนี่จ้องเจ้าไอ้เนี่ยเอาตัวมาเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวฟังไปเถอะ
ไส้เดือน ไส้เดือนอ้วก
โอ้ยปิดเน็ตรับ
มันเป็นไปตัวเพี้ยน่ะ
เมื่อกี้โดนป่าหุ้มหย่อยแล้วลุกลุกลุกไงหาดุอ่ะเล่น เล่นหยังขอมนะป่าหย่อยเมื่อกี้อ่ะ โดนกำป่าหย่อยไปลุกไป ขอม
เอเตอร์จะอันวันนั้นอารมณ์ค่าเนี่ยที่ได้แปดสองน่ะ เอ๊ะแล้วเขานั่นมันมันมันไหนครับ
มันซุก
นะ
มันซุก
งอสภาพซุกเหรอ
โอ้ยไอ้ขี้โม้ไปดีกว่า ปราบที่
นะนะนะดีเลยเดาเดาเดา ยกละยกละขำละอีนะ
เนี่ยบุญเข้าต่อ
บุญเขาท้องนะแกเอาเนื้อมันเจือนะต่อละเนี่ย
ตัวนี้
อืม ซ้ายโอ้ซ้ายว่ะรุด ขำ
ตัวนี้ลูกออกรอบเลย
จะไปเดียด
ดูบรรยากาศครับ หลับกันเป็นแถบๆ <laughs> โอเคนะครับ ลมก็เย็นเกินนะครับ นอนหลับซะเลยนะครับ ผลประกอบการตอนนี้ก็ <laughs> พูดแล้วช้ำ ก็มันเมื่อกี้ปลาเบคูใหญ่ขึ้นนะครับกินสปิว ไซส์เป็นห้าโลนะครับฝั่งนู้นนะเขาได้ปลาบ้าหนึ่งตัวนะครับ นั่นนะครับตอนนี้มีคน คนบ้าเห่าฟางมาอีกคนนะครับ อยู่ฝั่งปุ้นนะครับ
ทดลองดูครับ
เอาเบ็ดออกมานะครับ คุยกันเรื่องปลาเบคูนะครับมาละแล้วมีอย่างเป็นเหยื่อมัน
ข้าวนึ่งครับ
อ๋อข้าวเหนียวนะข้าวเหนียวได้อยู่
มีข้าวนึ่งอยู่
จิ้นไก่อ่ะ ปันนี้สวายกินเลยจิ้นไก่นะ โอเคนะมีข้าวเหนียวเดี๋ยวข้าวเหนียวตก ปลาเบคูฝั่งหลังนะครับ
เออเนาะไปคูบ่อหลังนี่ก่อนนักเนาะ
เนี่ย
มันนักแล้ว โอเคตามชมสักแป๊บก็น่าจะกลับแล้วครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วเหนื่อยๆกลับไปหลับบ้านเนี่ย
วันนี้มาลองบอกไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นแล้วครับ เราลองมาทำอะไรที่เลยนี่เลยนี่
เหนื่อยอีกแล้ววันนี้เหนื่อยอีกแล้ว ตอนนี้นะครับเราก็จะ
ไม่โจมนักนะ
จะกลับแล้วนะครับอ่าเราเราเราดูปลาของเอสกัน เดี๋ยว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 เฝ้าลงเถอะเดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูปลาหน่อย ของเราไม่ต้องดูนะครับเราไม่มีอะไรให้ดูนะครับดูของเปิ้ลไปก่อน โหเข้าหัวกันเนอะตั้งหลังนี่นะ <laughs> นี่ครับจะเอายี่สกไปลาบนะ ปลาเอสดิ โอ้ปลาเอธิโอเปียเอสเลย
ปลาเอส
นี่นะครับปลาในครับ ไอ้อย่างยี่สกยี่เสกเอาหมดฮะ
ครับยี่สกตัวน้อยก็มีพี่
อ๋อยี่สกตัวน้อยเอาหมดฮะนี่ครับยี่สกไซส์อ๋อให้ดูนะ ไปปล่อยเนี่ยผมอ่ะ <laughs> มีให้กินกันนะ
ผมได้ดิตัวเนี้ย อันนี้ให้เป็นอัน ไอ้นาย
ยี่สกไซส์ประมาณโลนะครับเนี่ยปลาในไซส์สวยอยู่นะครับ ก็เป็นปลารวมนะครับปลารวมปลาตะเพียนปลานิลนะครับ ส่วนเราก็ได้ปลา ปลานิลนะครับบ่อใหญ่ก็มีคนได้นะครับน้าเอได้เมื่อกี้ตก ได้ปลานิลสองตัวนะครับ
ห้าเกียนนะ
นี่นะครับ เอาปลาไปเลย
บ่เอา
เออ
แล้วแล้ว อ้าวไปสุด
ปลาปลาบึกน้อยมั้ง นี่ครับมาดูปลาของเราดีกว่าวันนี้ก็ตก สนุกสนุกนะครับไม่มีอะไรมากครับ
มาคลายเครียด
นี่สนุกสนุกเขาคลายเครียดเครียดกะสามร้อยห้าสิบอะคลายเครียดอยู่หั่น นี่ครับ อ่า
ร้อยยังเป็นหน้าเครียดมาแล้ว ยังได้กลางแดงเนี่ยนะ
นี่นะครับ ก็ วันนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้นะครับ อยากได้ปลาเดี๋ยวพาไปตลาดอยากได้บรรยากาศเดี๋ยวพาไปชมนะครับเฮ้ยรุดไปปอกันปะ
ก็จะเอาเนี่ย อู้